ตำรวจเมืองภูเก็ตค่ะคุมตัวผู้ต้องหาฆ่ามัคคุเทศก์ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ 3 จุดด้วยกัน ตั้งแต่จุดเกิดเหตุ จุดขายทอง จนถึงจุดทิ้งศพค่ะ สร้างความสะเทือนใจให้กับชุมชนและครอบครัวของผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตคุมตัวนายจิรศักดิ์ยอดบำรุงอายุ 13 ปี ผู้ต้องหาคดีฆ่าชิงทรัพย์นางสาวอรไทย อายุพงศ์อายุ 56 ปี อาชีพมัคคุเทศก์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามจุดต่างๆจำนวน 3 จุดนั่นก็คือ จุดเกิดเหตุฆาตกรรม จุดขายทองและจุดทิ้งศพ ซึ่งการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในครั้งนี้ มีพลตำรวจตรีสินเลิศ สุขุม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต พันตำรวจเอกอักนิตด่านพิทักษ์ศาสตร์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต พันตำรวจเอกชาตรีชูแก้ว ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต และชุดสอบสวนร่วมควบคุมดูแลความเรียบร้อย บรรยากาศในจุดเกิดเหตุค่ะก็เต็มไปด้วยความตรึงเครียด ชาวบ้านและผู้ที่เห็นเหตุการณ์บางส่วนเข้ามาสังเกตการณ์เจ้าหน้าที่คุมเข้มความปลอดภัย โดยผู้ต้องหาได้แสดงขั้นตอนการก่อเหตุตามคำรับสารภาพ ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ก่อเหตุในรถยนต์ การขายทองที่ได้จากการชิงทรัพย์ และจุดที่นำศพไปทิ้งทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตค่ะก็ได้เผยว่าการทำแผนนะคะก็เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย เพื่อประกอบคำรับสารภาพของผู้ต้องหา และยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดต่อไป เพื่อให้ความยุติธรรมกับผู้ที่เสียชีวิตและครอบครัว เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับชุมชน โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตที่เป็นมัคคุเทศก์ในพื้นที่ ทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงเร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับการชิงทรัพย์และเส้นทางของผู้ต้องหาค่ะ
การนำตัวผู้ต้องหามา ชี้สถานที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพนะครับ ซึ่งการดำเนินการวันนี้ก็ เป็นไปตามพยานหลักฐานที่เราได้นะครับก็ผู้ต้องหาสามารถชี้ยืนยันนะครับ แล้วก็ตาม จุดสถานที่ต่างๆเป็นไปตามพยานหลักฐาน จากการสอบ ปากคำเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เราก็สามารถได้โทรศัพท์กับนาฬิกาสมาร์ทวอทสมาร์ทวอทมานะครับ มาคืนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ จากการให้การเนี่ยก็ เป็นการมุ่งต่อทรัพย์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีสาเหตุอื่นนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเช็ค ตรวจสอบเรื่องของเงินที่ ได้จากการซื้อทองเนี่ยว่าไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ซึ่งใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้จ่ายตลอดนะครับ ก็ไม่มีครับ แต่ว่าทราบว่าเขาก็มีหนี้สินพอสมควรนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของประเด็นที่ว่ามีผู้ร่วม กระทำผิดหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่พบก็ทำผิดทำคนเดียวนะครับจากการที่เราตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดมานะครับ วันนี้ทำทั้งหมด3จุดนะครับก็จุดที่ ก่อเหตุนะครับนะที่ห้างเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เอาไปทิ้งรถจุดแรกแล้วก็จุดที่2ทิ้งรถจุดที่2